นี่ครับทีมงานเตรียมพร้อมแล้วครับ ไปแนะแนวที่ ห้วยยางมอคีนะครับเตรียมขนมไปให้เด็กๆเพียบครับ ยังไงครับ สนับสนุนโดยกัน แหลกลังคาวอลล็อกนะครับแล้วก็ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ ขณะนี้เรามาถึง บนดอยก่อนจะถึง บ้านแม่หลองนะครับ อันนี้เราพักระหว่างทาง นี่ครับบันไดข้าง twi สวยๆครับ พร้อมลุย แล้วก็ โลบาของ twi ครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแม่หลองแล้วครับ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เลยบ้านแม่หลองมานะครับ มีนักเรียนกำลังทานข้าวกันอยู่นะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตสบโขง บ้านพระเบี้ยวหมู่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะ โอ้เด็กน้อยนะครับผม ครับตอนนี้เราแวะ รับประทานอาหารเที่ยงนะครับที่บ้าน พระเบี้ยว นะครับห่างจากแม่หลองประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ ถนนเข้าสวนครับ โอ้ยอยู่ไหนครับถนน ถนนหายไปไหนครับ หน้าฝนนี่จะขนาดไหนเนาะ ยอดมากครับชันมากโอ้
เอาละครับ อีซูซุดันดอย เอาละครับ คนละครับครับคุณครูนรชิตครับโอ้ย ผู้นานพี่แสงครับคุณครูตุนชิกามารุ
สภาพครับผมดูครับ ขึ้นดอยมาหลายดอยแล้วครับยังไม่ถึงไหนเลยครับ
อันนั้นสองโลแล้วครับ
สองโล ได้สองโลแล้วครับจากหกกิโลครับ โอ้โห สองโลใช้เวลา เกือบยี่สิบนาที โอ้ยขับไปขับมาถนนหาย
ผ่านครับผ่าน
โหดจัดประหลัดบอก โอ้โห ยังไม่ถึงหมู่บ้านนะครับ ลงเรื่อยๆครับ หมู่บ้านอยู่ฝั่งนู้นของดอยนะครับ โอ้ย ถนนหายครับ ครับหมู่บ้านอยู่ข้างหน้า หนทาง
โอ้ขึ้นสุดเหมือนกันแล้วนี่
บ้านมอคี หมู่สิบเอ็ดตำบลสบโขง อำเภออมก๋อยโอ้โห เรียบร้อยครับผม ตรงไหนไม่รู้ครับ
โอ้ครับบ้านนักเรียนของเรา อ่าตอนนี้มาถึงแล้ว
ตอนนี้นะครับเรามาถึง โรงเรียนบ้านมอคีนะครับโอ้โหทางโหดมากครับเหมือนที่เห็นในคลิปนะครับ ก้อนหินเยอะมาก นะครับ มาคันเดียวครับวันนี้ กับ krudoi สี่คูณสี่และคณะครู แนะแนวเรียนต่อนะครับที่โรงเรียนบ้านยางครกนะครับเด็กๆบ้านมอคีนะครับ วันนี้เอาขนมมาแจก เด็กๆด้วยนะครับ เยี่ยมบ้านนักเรียนด้วยนะครับ นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่ไปเรียน ทางกับทางโรงเรียนนะครับ
วิมลดอกเบี้ยประกันหรอ ลุยแก
สี่คน
มีเกียรติเนี่ย
อ๋อ
คุณออนเกียรติคนเดียวเนาะ
วิมลเป็นคนที่
ข้าวกับน้ำพริก
อ่าอีเขาใส่สุดสมได้ป่ะ
ชุดโทรมไง ส่วนมากผมส่วนมากผมใส่ชุดโทรมหมดอะบ้านน่ะ
นะครับสภาพบ้านเรือนนะครับ บ้านมอคี นะครับ เป็นพื้นที่ทุรกันดารมากนะครับ นี่ครับ ถนนหนทางภายในหมู่บ้าน แล้วก็สภาพบ้านเรือน นะครับ
ครับ